ตอนนี้ครับแม่แยมอยู่ร้านไอติมนะครับร้านอะไรครับ Dairy Queen นะครับขอโปรโมทนิดหนึ่งครับสำหรับ Dairy Queen ครับไอติมอร่อยมากเลยชอบจัดเลยนะโอ้โหตอนนี้ครับแม่แยมสั่งไอศครีมให้ลูกนะครับลูกบอกเอาหมดเลยครับแม่แยมบอกได้อันเดียวครับเดี๋ยวเบาหวานขึ้นนะครับโอเคครับตอนนี้ครับเราส่องกระเป๋าแดงกับตะกร้านะครับด้านใต้ยังมีกระเป๋าสีขาวครับโอ้โหใส่ได้แบบอุดตันมากครับแล้วก็ยังมีพื้นที่ว่างอยู่นะครับที่เห็นนะครับตอนนี้แม่แยมครับกำลังจะจ่ายตังค์หรือเปล่าครับแม่แยมจ่ายตังค์หรือเปล่าโอเคจ่ายตังค์เรียบร้อยครับ น้องภูผาบอกยังยังยังอยากได้อีกแม่แยมบอกพอแล้วตอนนี้ครับแม่แยมน่าจะได้ของแล้วครับโอเคได้ไอศครีมมาเรียบร้อยครับโอ้โหไซส์เล็กครับน้องภูผากินแน่นอนครับเพราะว่าแม่แยมไม่กินหวานนะครับ โอเคครับตอนนี้ครับเรามาดูด้านหน้านะครับมาแอบส่องครับจะทำอะไรครับอ๋อเขาเปลี่ยนจากยูบาร์เป็นที่ใส่ถาดอาหารเพื่อกินอาหารอย่างแสนอร่อย โอเคครับเรารอก่อนนะครับ ดูครับบูบาคือเราแอบขนาดนี้เขาไม่เห็นเราจริงเหรอวะโอ้โหคือแบบคนข้างๆคือแบบเขาหยุดมองผมอะคิดดูน้องภูผาบอกเอามาเอามาหิวหิวไม่ไหวแล้วน้องภูผาจะกินเองหรือเปล่าครับหรือแม่แยมป้อนให้ครับท่านน้องภูผากินเองเปื้อนเสื้อแน่นอนครับแม่แยมทำไมครับโอ้โหแม่แยมป้อนให้เรียบร้อยตามสเต็ปครับเพราะว่ารู้ว่าน้องภูผาต้องเปื้อนเสื้อแน่นอนค่อยๆกินแล้ว อร่อยจัด นะครับกำลังกินครับ ค่อยๆป้อนครับรู้แน่นอนนะว่าถ้าน้องภูผากินเองเสื้อเปื้อนแน่นอนครับแม่แยมก็ค่อยๆป้อนครับแม่แยมวางเรียบร้อยครับให้น้องภูผากินเองหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาถ่ายด้านหลังดีกว่าครับโอเคเราเดินมาด้านหลังครับโอ้โหกำลังกินอยู่ยังไม่ไปไหนเลยครับนั่งตรงนี้ น่าจะชั่วโมงหนึ่งแล้วอ่ะ คือนั่งแบบ นั่งนานมากนั่งเอาโล่ <laughs> นะครับรอครับ โอเคครับ หรือเขาจะไปซื้อของต่อครับเพราะว่าตะกร้าด้านหลังยังสามารถใส่ของได้อีกนะครับเพราะว่าตะกร้าใบใหญ่มาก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 เอาครับเขาไปไหนต่อครับเราจะเดินตามเขาไปไหมหรือเขาจะกลับบ้าน <laughs> เขากลับบ้านหรือเปล่าโอเคครับโอ้ยดูทรงเหมือนแบบจะกลับบ้านนะครับผ่านหนังสือเดี๋ยวเราแอบซุ่มเขาไม่เห็นเราจริงอ่ะโอ้โหถ้าหันมานี่คือแบบนึกว่า stalker ตามถ่ายวันเนี้ยโอ้แต่กระเป๋าแดงยังคาใจผมเหมือนเดิมครับเห็นตั้งแต่ดาวอังคารอะครับอุ้ยกลับบ้านจริงด้วยครับเดี๋ยวผมไปดักทางออกดีกว่าโอเคครับขอบคุณที่ติดตามนะครับเดี๋ยววันหลังเรามาถ่ายแม่แยมแห่งวงการ Keenz ใหม่นะครับบ๊ายบายครับ
Si tú no vienes, yo voy para allá. Ella quiere que la haga sudar.